สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มาทำความสะอาดบ่อนะครับ พอดีได้เอาบัวหลวงลงไปปลูกแล้วนะครับเพื่อที่จะให้บัวหลวงได้ขยายตัวได้เร็วนะครับได้แตกกอได้เร็วนะครับเพราะว่าแดดส่องถึงโคนต้นของบัวหลวงก็จะแตกกอได้เร็วนะครับก็เลยต้องมาทำความสะอาดนะครับก็จะเอาจอกแน่แล้วก็หญ้าปล้องนะครับออกนะครับเอาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้บัวหลวงได้แตกกอได้เร็วนะครับ ก็เห็นว่าเยอะมากนะครับสำหรับจอกแน่แล้วก็หญ้าปล้องนะครับ นี่ผมก็ทำไปทีละนิดนะครับ เหนื่อยก็พักนะครับ แล้วก็ลงไป เอาขึ้นมาไหมนะครับ นี่ใช้มือล้วนๆนะครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะครับทำไปทีละนิดนะครับเพื่อที่จะให้บัวหลวงนะครับได้แต่ก็ได้ออกมาเร็วนะครับต่อไปบ่อนี้นะครับก็จะกลายเป็นบ่อของบัวหลวงแล้วนะครับนี่ก็ตอนเย็นเลยนะครับที่ผมได้ทำนะครับ ก็ทำไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับสำหรับอันนี้นะก็ทำแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับอันนี้นะครับเยอะมากนะครับจอกแน่นะครับแล้วก็ยาปลองพอดีว่าได้เอาบัวหลวงลงไปปลูกก็เอามาหนึ่งต้นนะครับอันนี้ก็แตก ใบมาสามที่ใบแล้วนะครับผมก็เลยต้องมาทำความสะอาดเพื่อจะให้บัวหลวงแตกกอออกมาได้เร็วนะครับสำหรับจอกนี้ที่ผมได้เอาขึ้นนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอเอานำไปใช้โคนต้นไม้นะเพื่อที่จะรักษาความชื้นให้กับต้นไม้นะเมื่อย่อยสลายลงไปก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมขอนำไม้ชมกันประมาณนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม